เสื้อ Ananped ลายใหม่ครับ ตอนนี้บริษัทติดลบหนักมาก เกิดจากการถ่าย Who Are You เจ็ด อี พี ใกล้ล้มละลายแล้วครับ ผมเลยต้องขายเสื้อครับ เพื่อหาเงินทำ Who Are You สำหรับปีหน้า และนี่คือนางแบบนายแบบของเราในวันนี้ครับ คนแรกน้องอิงมากับลาย
Rock on
Lock On เวฟ
มากับลาย Sleeping ครับผม
Shut Down ออนมากับลาย อะไรไม่รู้ <laughs> มึงใคร
เอ้าไม่ได้มาด้วยกันเหรอ
มึงเป็นนายแบบเหรอ
เอ้าก็เอาใจคนคุกพี่บอก
มึงไม่โกนหนวดเลยเหรอ
อ้าวไม่ทันเมื่อเช้ามันก็ไม่ได้บอกอะไรเหมือนกัน
คือคือคือที่ผ่านมาทุกคลิปคือโกนหมด แต่พอมึงจะเป็นนายแบบกูไม่โกนหนวด
เอาก็เข้มๆเอาใจคนคุก
อ่าโอเคโอเคโชว์ลายหน่อยนี่ครับ และนี่คือลายออฟครับ
ลายองค์พ่อฮะ
นี่ Harder Better Stronger ส่วนน้องฟ้าครับ มากับลาย Need for Speed แล้วก็ผมครับ โยโรตอนนี้พวกเรามีทั้งหมด หก คนในการแบบถ่ายแบบใช่ไหมครับ แต่พี่รู้สึกว่าเลขหกเนี่ยเลขไม่สวย เลยหาเพิ่มอีกคนนึงแบบคนที่เจ็ด
เฮ้ย ใครวะ
เป็นแบบ เจ็ด seven number lucky number และผมนะครับได้ทำการจ้างนางแบบอีกคนหนึ่งมาที่เรียบร้อยแล้ว
ใคร
เพื่อให้เป็นครบเจ็ดคน เจ็ดคน seven number นะครับ และนี่คือนางแบบของเราในวันนี้ครับ
เฮ้ย
เอาดีๆมาเลยเหรอ
อ๋ออยู่ในนี้เหรอ
มาแล้วเหรอ อยู่ในนี้เหรอ
เกินไปเป้า ขอโทษด้วยนะคะ หลบทางให้อินฟลูเอนเซอร์สาวสวยหน่อย
เมียเก่าไอ้เบฟครับ
ที่หนึ่งนะสิ ที่หนึ่งนะสิ
ไหนๆก็แนนก็นานๆจะมาทีนะครับ
ค่ะ
ก็คือเดี๋ยวนี้พี่ให้แนนคุมเลย เอางี้
จริงเหรอ
กูเป็นหัวหน้าหนึ่งวันเลย
เอาอีกแล้วหนูเป็นหัวหน้าอีกแล้วเหรอ
นานๆทีเพจมันชอบ
โอเค โอเค
เสื้อเราเป็นยังไงบ้างไหนอธิบายดิวันนี้
เสื้อเราวันนี้เป็นแบบจุ่มนี่ ราคา ห้าร้อยสี่สิบเก้า มีทั้งหมด สิบเอ็ด ลาย
อ่ะ
เป็น secret หนึ่ง
อีกสิบลาย และ secret มีอะไรพิเศษไหม
มี run number
อ่ะ secret จะมี run number ครับ
ถูกต้อง
ทุกตัวจะมี run number
แล้วทุกเบอร์เบิลจะมีแจก iPhone สิบหก Pro Max ไหม
Pro Max
Pro Max ด้วยนี่
ยกยกตัวอย่างอย่างเช่นเบอร์เบิลยังไง
หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเก้า
แล้วก็เบอร์สิบเอ็ดพิเศษหน่อย เพราะว่าสิบเอ็ดทำไม
อ่ะ เบอร์สิบเอ็ดพี่เป็ดจะไปส่งถึงบ้านนี่
เพราะอะไร ไอแนนด้วย
ไม่ได้คุยกัน
เดี๋ยวคุยทีหลัง เดี๋ยวคุยทีหลัง
เพราะว่าเป็นวันเกิดพี่เป็ด
คลิปนี้จะลงจะลงวันเกิดพอดี
ไอ้ไงก็ต้อง Happy birthday to you อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
สามเอ็ด
โอ้ย
ไอ้ควายไม่ยี่ห้า
ไอ้ยังมึงสามสองค่ะ โกงอายุอีก
ปีปีนี้สามเอ็ด
สามสองค่ะ
เออสามสอง
สองแล้วเหรอ
อ่ะก็นั่นแหละครับทุกคนก็ตัว secret นะครับจะมีหนึ่งร้อยตัวทุกตัวเนี่ยจะมี run number หนึ่งทับร้อยสองทับร้อยสามทับร้อยถึงหนึ่งทับร้อยเอ้ยถึงร้อยทับร้อยแล้วก็ใครที่ได้เบอร์เบิลเราจะทำการแจก iPhone สิบหก Pro Max นะครับ สิบหก Pro Max ห้าหนึ่งสอง
อุ้ยก็คุ้ม
จี บี
คุ้มดิ
ใช่ไม่
ซื้อร้อยตัว
ไม่คุ้มเขา
กูเอาเฮียกูนี่อะไรมึงไหม เสื้อเรานะครับจะมีทั้งหมดสิบเอ็ดลาย
ค่ะ
ก็เอ่อจะมีลาย secret แค่ลายเดียวเท่านั้นซึ่งวันนี้ทุกคนจะไม่เห็นลาย
อืม
secret ถ้าอยากรู้ต้องไปเอ่อไปไปสุ่มเอาบอกก่อนแล้วกันเผื่อใครได้ตัวตัว secret แล้วได้ iPhone คือเราจะไม่ได้ส่ง iPhone ไปกับกล่องเลยนะเรากลัวหายถ้าใส่ไปด้วยอ่ะก็เลยแบบเดี๋ยวจะให้การ์ดไปแล้วก็ถ้าใครได้เบอร์เบิลหรือได้การ์ดใบนั้นอ่ะติดต่อกลับมาเดี๋ยวจะมีแบบมันจะมีที่ติดต่อในการ์ดไว้ใช่แล้วเราทำการไปส่ง iPhone ให้นะครับประมาณนี้ก็อ่ะเดี๋ยววันนี้ไม่มีอะไรมากวันนี้พี่ทำการเช่าที่นี่บ้านหลังนี้สำหรับการแบบถ่ายแบบเสื้อโดยเฉพาะ
อ่าฮะ
แล้วก็จ้างตากล้องสำหรับถ่ายรูป
ให้หนูคุมเหรอ
คุมเลย
จริงเหรอ
มึงทำไงก็ได้ให้กูขายได้เยอะเดี๋ยวกูแบ่งเปอร์เซ็นต์
โอเค ได้เริ่มเลยเริ่มเลยไม่ไม่
มึงจะเอาใครก่อนผู้ชายหรือผู้หญิงก่อน
เอาผู้หญิงก่อนดีกว่า
อ่าโอเค
เอาพี่ออนก่อนพี่ออนชำนาญหนูไม่ต้องบีบอะไรเยอะ
เน่วันนี้มีตากล้องมา
เดี๋ยวเขา เอาตรงไหนได้เลยค่ะพี่เลือกเลยพี่อยากได้ตรงไหน พี่อยากได้ตรงไหนพี่เลือกเลยหนูอ้าวเราต้องให้อิสระตากล้อง
อ่าพี่เขาบอกตรงนี้
อ่า
กูรู้สึกว่ากูน่ากลับไปพูดเองกูลืมพูดทุกคนครับลืมบอกนะครับเสื้อเรามีไซส์เดียว
อ่าใช่ค่ะ
อกสี่สี่แต่คือใส่ได้หมดทุกคนนะครับนี่คือผมใส่ก็ใส่ได้
หนูใส่ก็ได้นี่พอดี
ผู้หญิงใส่ได้เบสใส่ได้ออฟใส่ได้ทุกคนใส่ได้หมดเลย
อย่าจิกอย่าจิกเราแบบสดใสเสื้อแบบโอ้โหสีน่ารักมาจิกมาจงมาจิกได้ไง
ต้องตั้งใจนิดนึงนะฟิล์ม
ไม่ต้องห่วงค่ะทุกคน หนูมาคุมไม่มีอะไรผิดพลาด ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ ฟ้าต้องซ้อมไหม แบบไปฝึกซ้อม
ก็เดี๋ยวให้พี่แนนแบบซ้อมให้เลย
อ๋อโอเค
มึงอะซ้อมยัง
ณตอนนั้นเลย
มึงอะซ้อมยัง
หนูไม่ต้องซ้อม
ไอ้ไปเที่ยวมานี่
อะไรนะไปเที่ยวมา
ไปเที่ยวมานี่เที่ยวไหน
นี่ฮาว
ไปเที่ยวจีนพี่เป็ดก็ไป
กูไปทำงานกูไม่ได้ไปเที่ยวมึงไปเมืองอะไร
ไปเที่ยว ไปเฉิงตู
กูไปเซินเจิ้นอันนี้ก็ไปนี่ไปไหนมา
ไปไหนมา
เซี่ยงไฮ้
ไปกับใคร
ไปคนเดียวบวกกับพี่ออน
ไปยา ตะกุกตะกักตะกุกตะกัก
อันนี้คือไอแนนไม่ได้มาคนเดียวแล้วมาหมดเลย
มาหมดเลยมาหมดเลย
เอาแอบไหนอะ
อ้าว
แอบไหมอะ มีน้องเต้ยมีเต้ยมาด้วย
โอ๊ยแต่งไม่สวยเดี๋ยวไม่สวยแต่งไม่สวย
อีกคนอ่ะอีกคนอ่ะ
พาเพื่อนมาด้วย
แอบทำไมนี่ มีเจมาด้วยครับ
พาเจ๊มา
อ๋อกลัวกลัวดื้อเหรอกลัวดื้อเหรอ
กลัวดื้อกลัว
ไหนดูดิหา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 มุมหามุมไม่ได้หามุมสองคนนี้
ได้ตรงนี้ไม่เอาไม่สวย ห้องนั้นสวยสุดทุกคนเคยดูคลิปวุ่นวายแบบนี้ค่ะล่าสุดเมื่อไหร่
เออกูกูกูเหนื่อยมากเลยดิ มึงทำอะไรมึงบอกกูดิ
เฮ้ยเอามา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 
มึงทำอะไรมึงบอกกูดิไอ้นี่ก็ไปตามเขามึงทำอะไรบอกกู
ฮะ
เอามาเอามาเอามา
ดิ
ย้ายพ็อป ให้มันจะได้มี ถ่ายนี่อย่างนี้เห็นไหมเปิดมาปุ๊บอย่างนี้ไอเอาไอโดจับกูดิ นี่เปิดอย่างนี้ตรงนี้
นี่หรอ
เอ๊ะ
เอา
อย่างนี้ได้
แล้วเอาไปหมุนเลย หนูต้องโพสท่ายังไงอะพี่
จับหัวน้องหน่อย
เอ้ยหนูเป็นคนคุมไม่ใช่เหรอ
ย่าไม่อยากได้แบบไหนอะอยากได้แบบไหน
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อมีกล้องฟิล์มด้วย
สวยสวย ฟ้ามันอกหักจากใคร
อะไรนะ
ฟ้ามันอกหัก
มันไม่ได้อกหักเอาตรงกันแล้วกัน
อ่า
มึงขอกูหยุด
อ๋อ
หนึ่งเดือน
อ๋อเขาเขาโยงกันเป็นตุเป็นตะ
เขาตามมึงไง
ตามหนู
ก็มึงเคยหยุดหนึ่งเดือนไง
ไม่เคยไม่เคย
เขาจะหยุดไปหนึ่งเดือนเขาอยากไปใช้ตังค์
อ๋อ
เออ แล้วเขากลับมาเขาก็ขยันเลย ตังค์หมด
แล้วเป็นไง แล้วเป็นไง
อะไรเสร็จแล้ว
อะไรเสร็จแล้วมุมนี้เลยนี่มุมนี้เป็นเหมือนแบบ เห็นเห็นเสื้อ
มึงจะเห็นเสื้อเรากองแล้วมีอะไร
เอ้าสวยอ่าเห็นไหมมันจะได้เห็นหลายๆลาย
เฮ้ย น่ารัก
เอาโถ ง่ายๆคือพี่เป็ดเหนื่อยแล้วเรียกหนูมาด้วยกู บอกว่า แนนเดี๋ยวมาถ่ายแบบ ไม่ได้มีเลยที่คุยกันว่าให้กูมาคุมนี่เดี๋ยวมึงคุมเลยพอมาปุ๊บ
นานๆมา
อะไรนะ
เดี๋ยวนานๆมาก็
หนูมีซีนอยู่แล้วเดี๋ยวหนูหาเอง
เออเสร็จแล้วทำต่อเลยไหมมึงอ่ะ
แอร์นี่ไม่ร้อนมาก
เหลือค่อยเหลือก็อิงเหลืออิงก่อน
สองคนมึงปาดเหงื่อแล้ว
เหลืออิงก่อน
จริงอิงอิงเลยอิงเลย
ตรงไหนตรงไหนดีครับ
น้องอิงเหรออิงเดี๋ยวดูก่อน คือใช้กูมาเป็นพ็อปแหละพี่เป็ด
ไหวเนาะ
นี่ไง
เออแนนดีว่ะเดี๋ยวห้าร้อยพี่โอนเข้าบัญชีนะ
แน่ กลับเลยดีกว่าหมดแล้วค่าตัว
สิบสิบตัวที่เห็นมา มึงชอบลายไหนสุด
ชอบลายลายอกหัก
ทำไมวะ
มันน่ารักดี
หรอ
นี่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 อันนี้ตัวนี้มันดูน่ารัก
อิน
อันนี้ก๊อปคายเบบี้มา
ไม่เอาเลย
แต่ว่าลง
กูว่าเล็บคุ้นๆเออ
แล้วก็ทุกตัวนี่ให้ดู
น่ารักมีสี
ทุกตัวข้างหน้ามันจะแบบไม่เหมือนกันเลยมันจะเป็นมันเป็นหน้าเขาเลยครับ
ไม่เหมือนกัน
มันจะคอกับข้างหลัง
ใช่
ใช่
อันนี้แบบอวกาศเลยไม่ปรับหน่อยเสร็จแล้วเหรอ
เอาว่ามันดูไม่มีเรื่องราวไง
อ่ะ
มึงละมึงละ
มึงละหรือจะอุ้มผู้ชายก่อน
มึงละ
อ่ะหนูก่อนก็ได้
มึงก่อนเลย
ไปเดี๋ยวกูคุมเอง ตรงไหนดีพี่ว่า พี่ชอบมุมนี้เหรอเดี๋ยวนี้เอาหัวเข้าไป เอาเอาตัวออกมาเอาตัวออกมาเอาเอาเก็บผมนะลูกผมหน่อย
ได้ป่ะ
เออลูกผม เอ้ยหัวมุมนี้สวยนะ
เออไม่ต้องจ้างหนูมาก็ได้
ไม่ไม่ให้มันเห็นมันเห็นมันรู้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 
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่ะลองมุมนี้อ่ะลองมุมนี้อ่ะเอามุมมึงอ่ะมุมมุมเหม่อมึงอ่ะมุมแบบแบบเนี้ย ฮะ
อ่า
อ่าฮะฮะ
ขายดีนะ
วิธีไหน วิธีไหน
ตลกอ่ะ
ฮะ
ขายดี
เดี๋ยวกูเรียกนะหนึ่งสองสามแนนแนน เย้ อ่ะถือหน่อย
เหมือน เด็กอนุบาลมาถ่ายรูปแล้วพ่อแบบ
ถือ ไม่ถือ
ถือเหรอ
ถือ ถือเก้าอี้หน่อยอย่าบังโลโก้ดิอ่ะถือหน่อย
มาแบบสับ
เออถือหน่อย เออแบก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  อย่าหล่นนะ feel feel แบบ feel อันนี้ feel อ่า อันนี้ feel นี่ feel แบบกายกรรม คม
เฉียบ
ผมปะ
คม
ใช่
ตามพี่เป็ดยัง
ไอ้เบ๊บเบ๊บเบ๊บไปเอารวมเอาผู้หญิงผู้หญิงรวมหน่อยผู้หญิงรวมหน่อยไปไหนเดี๋ยว รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ว่ะมีโต่ว่ะ
เย ทางซ้าย
ผมคมเลยจริงอะเปลี่ยนท่าบ้างดิ ทำไมที่บ้านจับมือไว้ไม่เปลี่ยนท่าเลยเปลี่ยนท่าเลยดิเออ อันนี้คือ เสื้อขายได้ใช่ไหม
ขายได้
เหรอ
เพราะว่าบุคคลเรามีอิทธิพลต่อโซเชียลอยู่
มึงไม่ มึงบอกวันนี้มึงจะคุมวันนี้มึงไม่คุมเลยเลยนะ
ไม่
ให้เขาจัดการเลย
นี่แหละมันคุมแล้ว
คุมแล้ว
กูคิดผิดไหมให้มึงดำเนินเรื่องวันนี้
แต่เต็มที่แล้ว
เหรอ
มึงมึงยืนยืนเหมือนกูเลยนะ ไม่พูดไม่จาที่เลย
ไอ้เบ๊บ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 เอาคนคุมอ่ะแดกชาเขียวแล้วคนคุม
มาแล้ว ร่างกายต้องการคาเฟอีน
เดี๋ยวเดี๋ยวของกูรูปเดียวพอนะ
รูปเดียวเลยเหรอ
จบ
อันนี้ทำอะไรซ้อม
สองเอาตัวนี้เลยหนึ่ง สอง สามปึ๊บจบ
เอาไอโดไปถ่ายพอของพี่เป็ด
ไอออฟออฟไป
พี่อ๋อพี่ออฟด้วยเหรออ๋อโอเค
พี่ออฟออฟด้วย มาขอมาเอาตรงไหนดีวะ
มีป้ายสี
นี่พื้นเลย
อะ
นอนเราแบบเท่
ตัวตัวตีตัวตี
นอนยังไงวะให้ที่
เออ ใช่ใช่ใช่ถ่ายไปก่อน ก็ทำมันได้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันได้ลงเอง
ลายนี้น่ารักนะ ลายลายนี้เหมาะกับตรุษจีน
อะไร
มีประทัด เอาอย่างน้อยก็ตรุษจีนไม่มีเสื้อใส่แล้วเป็นไอ้นี่ไปไง
เทแล้วเทแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เอาพี่ตรงไหน
พี่เป็ดเหรอ
หรือตรงนี้หรือตรงนี้
ตรงนี้เลย เก้าอี้ท่านประธาน เหรอท่านี้เหรอ
ท่าไหนท่าไหนวะ
เท่แล้ว ไม่เห็นหน้า อ่ะ เสียบนี่ด้วย โอเค เฮ้พอ
พ่อไม่หน้ากูดิ
หน้า หน้าไม่ต้อง
นี่ นี่ไงแบบให้นี่เออ
อ่าฝึก ซ้อมซ้อม เขามีลูกเหรอ หาเมียให้ได้ก่อนเปล่า ฮะ หาเมียให้ได้ก่อนเปล่า เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มี
เมื่อกี้ผมเท่แล้วใช่ไหมพี่
ฮะ
เมื่อกี้คือผมเท่แบบ
ดีที่สุดแล้วบอกไม่ไม่มีอะไรเฉียบไปมากกว่านี้
ผม เมื่อกี้นี่คือผมโคตรเท่เลยใช่ไหม
โหบอกเลยว่าเกิดสุดๆบอกเลย
เมื่อกี้คือผมเท่แล้วใช่ไหม
โอ้โหสุดยอดอะ แบบผู้สาวทุกคนจะต้องมาติดมึงเพราะว่าท่าเมื่อกี้
สาวทุกคนต้องกรี๊ดผมเลยนะ
ถูกต้องใช่เมื่อกี้ช็อตเกิดเลย
กูเกิดกูต้องเกิดเนี่ยแต่เขาก็ไปลง TikTok อีกพี่เชื่อผมดิเออเดี๋ยวเขาก็เอาอีกแล้ว
ทำไม ทำไมวะ พี่น้องรักกันเป็นไร
เบบออน
เออปกติ
ใช่เหรอ
เบบแนนอีกอู้เต็ม
ใช่
TikTok เป็ดฟ้าอย่างเงี้ยอู้
หรือหรือมึงยาวหรือมึง
ฮะ
หรือว่าต้องหาให้ออฟ
ยาว
ออฟโกะ
มีลูกคู่ปะ
ทุกขวได้ คู่พี่เป็ดกับหนู พี่เป็ดคู่ใครอ่ะ
ไอเบฟคู่มึงไหมเหรอ
อ๋อ
เอาเปลี่ยนคู่ใครอ่ะ
เออ คู่หนูนี่แหละมา คิดถึง
โอเคตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับชอบอีกลายนี่ลายที่แนนชอบนะลายอะไรวะ
ลายนี้น่ารักลายอกหัก
มึงอินเหรอวะ
หนูอินหรือพี่เป็ดอิน
กูผ่านมาแล้ว
อ๋อ
กูผ่านมาแล้ว
มันน่ารักดี
ทุกตัวมีเรื่องราวหมด
จริงเหรออยากอยากอยากเอาอากาศนี้คืออะไร
ทุกลาย ทุกลายคือสิ่งที่กูเจอภายในปีนี้เป็นสิ่งที่กูเป็นภายในปีนี้นี่ให้ดูลายอกหักนี่เป็นงี้เป็นงี้ครับลายอกหักก็คือเป็นเป็นมีช่วงหนึ่งกูอกหักทุกคนรู้ดิอ่านคอยเบฟมีช่วงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงแบบต้นปี
อ่า น่ารักลายนี้น่ารัก
มันมันมันไม่ค่อยมีงาน ก็เลยนอนอย่างเดียวไม่มีอะไรมากก็คือนอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว อ่า โอเค
ไอ้อันนี้อันนี้เป็นช่วงแบบตอนแบบ
อันนี้อ่ะ
อยาก
ไม่อยากทำอยากใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อย
อ่าก็เลยไปอยู่ในอวกาศ
ไม่
ใช่มันก็เลยล่องลอยไปเรื่อย
เราเล่าทุกวัน
อ๋อโอเค
อันนี้อันนี้คือช่วงเย็น ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้โกะเออเออ
อันอันนี้เป็นช่วงช่วงโกรธคือแม่งเหนื่อยอ่ะคือทุกอย่างมันมันหนัก
อืม
แบบระเบิดมันมาอยู่ใกล้ๆเราหมดแล้วเออเราเราก็ต้องทนเราต้องผ่านไปให้ได้เพื่อเราจะได้แข็งแกร่งขึ้นนี่แล้วก็มีอะไรนี้
อืม
อัน
ดนตรีอันนี้คือต่อจากช่วงของมึงเลยคืออันนี้เป็นช่วง
อืม อืม อกหัก
โอเค
ปั๊บ
แล้วอยากหาอะไรทำ
ทำเพลงร้องเพลงช่วงนั้นอินเพลง
อ๋อ
feel แบบดนตรีแบบเยียวยาทุกสิ่งนี่เป็นช่วงช่วง
มีด้วยเหรอ
ช่วงแดก
มีมึงรู้ว่ามีช่วงนึงแบบพี่เป็ดแบบลงพุงเออ
ช่วงไหนวะ อ้วนมากเหรอ
คุณอาหกสิบอ่ะอันนี้มันมันถัดมาจากช่วงแบบลายที่มันทุกอย่างปัญหามารวมกัน
ลงพุงเลย
อ่ะ
มันระเบิด
กินคือคำตอบ
กินคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขที่สุด
กินคือคำตอบโอเค
ก็เลยรู้สึกว่า enjoy
อันนี้เหมาะเพราะว่าชอบทำเกี่ยวกับคลิปกิน
อ่ะ ใช่
แต่ว่าเท่าที่สังเกตคือถ้าสมมติว่าเป็นเสื้อสีขาวเป็ดจะเป็นตัวสีเหลืองปะ
ถูกต้อง
ใช่
ถ้าเป็นเสื้อสีดำเป็ดจะเป็นตัวสีขาว
ใช
ถูกต้อง
่
อันนี้เป็นช่วงนี่ Need for Speed อันนี้ไม่มีความหมายว่าจะมองเห็นเป็นขับรถหรือเป็นเกมนะแต่ ว่า
Need for Speed
มันเป็นในรูปอะคือเป็ดขับรถคือมันต้องการความท้าทายเป็นช่วงแบบอยากทำ
อืม
โอ้ยเขาไป
ทำคลิปใหญ่ๆ
อ่า
แบบแบบรู้สึกทำคลิปแล้วเบื่อแล้วเลยอยากหาอะไรใหม่ๆทำอันนี้อันนี้มีความรัก in love
เย้อุ้ยเพิ่งเห็นลายนี้
all in
ลายนี้ก็น่ารักออินให้กับความรัก
ก็ใส่หมดอ่ะมีเท่าไหร่
อืม
เออ
ใส่หมดเลย
ต้องการอะไรกูวะ
แล้วแล้วแล้วทำไมมันต้อง ตกหลุมรักเหรอ
ตกหลุมรักไง
อ๋อ
อ่าอุ้ยนี่มึงมองออกเป็นหลุมนะตอนแรกตอนแรกใครวะไอออฟมองเป็นกาวดักหนู
จริง
โอ้โห อันนี้เป็นช่วงแบบ
พักผ่อนเหรอ
เออช่วงเหนื่อยช่วงที่มึงออกอ่ะ
ช่วงช่วงปักช่วงปัก
อยากพักผ่อน อ้าวมากูได้ไงเนี่ย
ไม่ไม่คือมันเหนื่อยคือมันเหนื่อยปั๊บแล้วก็แบบอยากพักผ่อนเพราะว่าแบบต้องดูแลไอออฟมาใหม่ไอโก้มาใหม่
อ่า อยากพัก ธรรมดาธรรมดาคนเรามันก็ต้องมี
ถูกต้องใช่ไหมมันต้อง
ช่วงที่อยากพักบ้าง
แล้วก็มีของฟ้านี่ของฟ้า
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ถึงช่วง
นี่ของฟ้าอ๋อเป็นแบบช่วงแบบ
รวยเหรอ
เออมีตังค์ เออมีตังค์
Boss up
ใช่แต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยใช้ช่วงนี้ไม่ได้
ใช่
ไม่ใช่
ได้หมดแล้วแล้วก็เหลือ secret นี่ secret
อธิบายได้ไหม
ถ้าอธิบายจะเซ็นเซอร์ทั้งช่วงเลย
อ้าว
คือคือคือ secret concept มันคือถ้า spoil ไลน์เดี๋ยวคนรู้เลย
อ่ะฮะ
ผมว่ามันมัน
แต่ว่ามันคือช่วงที่เป็นสิ่งที่ทำให้กูก้าวข้ามผ่านความลำบากภายในนี้ไปได้
มันคือช่วงที่ดีที่สุด
อ่า
ก้าวก้าวก้าวข้ามไอ้
มันเลยเป็น secret
ไอ้สิบลายนั้นนะมาเป็นอันนี้ใช่
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ให้ดูนี่ secret จะมีนี้ run number อย่างที่บอกครับทุกคน
เหมือนเหมือน
แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาไม่มี
ไม่มี
ตัวธรรมดาจะไม่มีแต่อันนี้คือเบอร์ศูนย์คือของกู
อืม
ไม่มีขายนะครับเบอร์ศูนย์อันนี้คือของผมที่เริ่มขายเนี่ยจะเป็นเบอร์หนึ่งแล้วต้องบอกว่าเสื้อเราอ่ะมีไซส์เดียวอก
เดี๋ยวก็หาย
ครับ
สี่สี่คือเราคิดมาแล้วครับเพราะว่าอ่ะอย่างอย่างแนนใส่แนนลองดูแนนสูงเท่าไหร่
กำลังดี ร้อยหกสิบเอ็ด
อ่าร้อยหกแนนอยู่ประมาณนี้ แขนใช่ไหม
แขน
ของผมอยู่อยู่เลยข้อพับมานิดนึงผมร้อยหกเจ็ด
เท่ากันแหละแหม
ไหล่ก็สูงกว่านี่ส่วนไอเบฟ
ร้อยร้อยหกห้า
ใส่ได้
ใช่
นะครับแล้วก็ออฟใส่ได้เยอะมากไอโดก็ใส่ได้
ก็เท่ากันหมดเลย มีใจพี่อาร์ตไหม
ไม่มีอาร์ตใส่ไม่ได้จริง
อ๋อ
แต่แต่แต่มันจะมีอาร์ใส่คนเดียวไม่มีขาย
อาร์ตอาร์ต เดี๋ยวทำแยกให้ทำแยกให้แต่ว่าเป็นไซส์ที่ทุกคนทำได้นะครับก็ราคา
ห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะสำหรับจุ่มแต่ถ้าใครอยากเลือก
หกร้อยสี่สิบเก้าบาท
เพิ่มไปนิดนึง
ใช่ขายได้ secret
รอรับ iPhone
เอ้ยยัง
เบอร์เบิล
เบอร์เบิล
ต้องเบอร์เบิลอันอันอัน
ซื้อสักพันตัว
อัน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 
อาจจะได้
มีประมาณหมื่นตัว
หมื่นตัว
อันนี้จริงคือหาตังค์ทำคลิปปีหน้าเดี๋ยวกูชวนมึงเลยไหมมึงเคยดูดูแพลตฟอร์มปะ
อ่า
ที่มันเป็นแบบ
ที่เป็นชั้นเหรอ
แล้วมันลงมาเรื่อย
แต่อันนี้จะเป็นบ้านบ้านเจ็ดหลัง
อืม ให้หนูไปอยู่ยาจกแบบนั้นเหรอ
เจ็ดไม่มันมีดีกับแย่คือคือปีหน้าครับมีมีแผน
อ๋อ กลัวได้แย่ดิ
ปีหน้ามี
ๆมึงเก่ง
คือเนี่ยเนี่ยหาตังค์ถ่ายคลิปแบบ
อ่า
อยากอยากจับคนเจ็ดคน
อืม
อ่า
อยู่ในบ้านเจ็ดหลัง
อืม
แล้วเจ็ดหลังอะความหรูจะไม่เท่ากันมันจะมีแบบ
อ่า
ของอำนวยความสะดวก
ไม่เท่ากันแย่ลงมาเรื่อยๆหลังสุดท้ายมีแค่ห้อง
ไม่มีอะไรเลย
กับเสื่อแล้วก็ผ้าห่ม
โอ้ยกลัวได้หลังสุดท้าย
ไม่แต่ว่าทุกวันอะเราจะ
สลับ
สลับบ้าน
ถูกต้อง
อ
ไปเรื่อย
ใช่มึงอา
จับ
ืม
จ
ฉลากไปเรื่อยๆ
อาจจะได้อยู่ห้องน้ำประมาณสองชั่วโมงแล้วก็เล่นเกมเปลี่ยน
คลิปนี้คือถ่ายเราถ่ายเจ็ดวันจริง
ถ่ายเจ็ดวันเลยเหรอ
ก็เจ็ดวันเจ็ดคน
เดี๋ยวหนูเป็นกำลังใจให้
เจ็ดแสน
อันนี้เขาไม่
เจ็ดแสนเลยเหรอ ไม่ใช่หมายถึงว่าลงทุนเหรอ
ลงทุนประมาณสองล้าน
โอ้ย
เงินรางวัลเจ็ดแสน
เงินรางวัลเจ็ดแสน
เดี๋ยวกู
น่าสน
แล้วนะ
แล้วมีคนคนจากทางบ้านปะ
คิดอยู่
อ๋
มึงเอามึงเอาไปหนึ่งเลยนะชัวร์เลยเอาไหมอ่ะ
อ หนูขออยู่หลังสบาย
ไม่ได้ต้องจับฉลาก
เฮ้ยแต่ แต่ไม่ได้เจ็ดล้าน
ตั้งเจ็ดวัน
ปีหน้าครับรอติดตามได้เอาไหมมึงคือหนึ่งในหกเลยไหม อ่ะกูจะล็อกเลย
เป็นสำรองไว้ก่อนดีกว่า
มึงจำรถมันได้ปะ
อ่า
เพิ่งผ่อนด้วยสองเดือน
หมดยัง
ปวดเพิ่งผ่อนไปสองเดือน
โอ้อยู่อีกนาน
เอาเอาเงิน ฝากติดตามได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชวนให้ไอแนน
ถ้ามันว่าง
ช่วงนี้เปิดร้านทำเล็บค่ะฝากร้านด้วย
อ่ะฝาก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 ร้านอะไรร้านอะไร
<laughs> เอาเบา
เปิดร้านทำเล็บอยู่ที่เดอะสตรีทชั้นสาม
อย่างพี่เป็ดนี่ทำได้ไหม
ทำได้
ไหนชูเล็บสิ กัดทุกวัน
โอ้โหน่าเกลียดมากทำได้
อ้าวไม่ไปเอา
ได้
ถือว่าร้านคุณไม่ครอบคลุมนะ
ไหนดูทำได้
เออ
พี่เป็นเล็บน่าเกลียดจริง
อันนี้ร้านตัวเองปะ
ใช่ทำดีมาก
ไหนดูดิ ก็มีแค่
ทำดีสุดๆอย่างเงี้ย
ก็มีแค่นี้
ขอดูหน่อย
เออ
อย่างเงี้ย
เออดูหน่อยดูหน่อย
เอาก็ต้องไม่หลุดดิ
อย่าง
ร้านนี้ที่เขาบอกว่าทำแล้วเล็บเน่าไหม
อะไร
วันชวนถ่ายคลิปก็ไม่มา
ไม่ช่วงนั้นไม่ว่าง
อ่ะกูน้อยใจนะอ่ะกูน้อยใจนะ
ช่วงนั้นน่ะแบบช่วงวุ่นนี่ขายรู้ป่ะที่บ้านขายสมบัติเลยขายกิน วัวที่สี่ร้อยกว่าตัวขายหมดเลยไม่มีใครดู
เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยทั้งข้ออ่ะนะ หมดแล้ว
หมดแล้ว
คือโล่งเลย
ใช้เงินหมดแล้วด้วยหารหมด
เอากูอ่ะ
พี่เป็ดไม่อยู่อ่ะตอนนั้นมันหารสี่
กูมีคลิปนะ
อะไรนะ
digital footprint ไม่รู้จักเหรอ
เหลือสิบตัว
อ่ะก็ของกูสักตัวหนึ่ง
อย่าให้พี่เป็ดเดี๋ยวกลายเป็นโคขุน
ได้เลย กลัวจะตายเลยเลย
อ่าโอเคก็วันนี้ขอบคุณแนนมากครับที่มาเดี๋ยวไว้มีโอกาสจอยใหม่นะครับก็ฝากอุดหนุนด้วย
ค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยค่ะทุกคนเสื้อลายนี้น่ารักคือแต่ว่า
เสื้อดิเออ ลายอื่นก็น่ารัก
มันผลิตมาเท่าๆกันใช่ไหม
มันจะเหลื่อมกันนิดเดียวแบบแบบจริงๆมันมีหมื่นตัว
อ่า
มันอาจจะแบบลายนี้แบบแปดร้อยอัน
อุ้ยหมื่นตัวน้อยไปเปล่า
ลายละพัน
อ๋อละน้อยไปหรือเปล่า
ก็ก็ขี้เกียจดิกูขายไม่หมดไอ้เหี้ย
<laughs>
ก็ขอบ
แบบแบบจุ่มอะเราล็อกตัวไว้เลยคือเราจะมีเสื้อแบบเนี้ย
อืม
ลายธรรมดาเนี่ยประมาณหนึ่งหมื่นตัวคือมันจะอยู่ในมือหนึ่งหมื่นตัวนั้น
สิบ อ่ะ ใช่
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณแบบไปซื้อเลือกแยกอ่ะมันจะไม่ถูกนับในหนึ่งหมื่นตัวมันมันคนละสต็อกแต่ว่าแบบจุ่มอ่ะมันจะมีแค่หนึ่งหมื่นตัวเท่านั้นก็เท่ากับว่าประมาณทุกๆหนึ่งร้อยตัว
อืม
Secret จะออกหนึ่ง
อ่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าคนเดียวซื้อสิบเอ็ดจะได้ไม่ซ้ำปะ
ไม่ไม่มีซื้อสิบเอ็ดตัว มีบล็อกสิบ
ไม่ซื้ออีก
ไม่มีบล็อกสิบลุ้น secret
อ่ะ
อ่าเหมือนจุ่ม
เหมือนจุ่มทั้งอ่า
แต่ไม่ไม่การันตี secret นะ
ไม่การันตี secret
ใช่ขอบคุณก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้
ครับผม
มีโอกาสเดี๋ยวชวนให้คลิปหน้าเดี๋ยวมาจอย
อ่ะ
ได้ค่ะ
มามาอีกเรื่องหนึ่ง
ฝากอุดหนุนเสื้อด้วยค่ะทุกคน
ขออุดหนุนร้านน้องด้วยร้านทำเฮียนะ
สวย ทำเล็บ
ทำเล็บ
เล็บเล็บเท้า
ทำเล็บต่อขนตา
เล็บเท้าได้ไหม
ทำทำ
เล็บกบทำไหมเห็นใน TikTok ที่แบบขุดออก
ทำก็มันเป็นสปาไง
เจ้าของร้านยังเป็นเล็บกบอยู่เลย
ไม่เป็น ไม่เป็น
อ๋อที่มึงไม่ใส่รองเท้าแตะมาเพราะว่ากลัวเห็นเล็บผม
เดี๋ยวรู้
โอเคก็รอได้ครับก็สำหรับวันนี้ไม่เอามาจะแสดงต้องไปลาไอ้แนนพูดเดี๋ยว
ไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้เราก็ลาไปก่อนค่ะบายใครอยากให้หนูมาอีกคอมเมนต์มา ชอบพี่แนนจังเลยอ่ะ คนคิดถึง
เอาแนนไทยแบกเหรอเดี๋ยวคนเดียวเสียลายเลย ไม่อันนี้ไม่งานจริงนะ
อันนี้ค่าตัวเท่าไหร่ยังไม่คุยเลย
เออยังไม่คุยจริง เออ โปรโมทร้านลูก
โปรโมทนิดเดียวเอง
เมื่อกี้ขึ้นแล้ว
ได้งั้นขึ้น insert รัวๆเลย เดี๋ยว
กูมีแค่เนี้ย ให้ดูบัตรเครดิตด้วย
โอ้อย่ามา ไปเดี๋ยวหนูเลี้ยงข้าว
<laughs>
แม่แม่แม่ย้อย แม่ย้อย แม่ย้อย แม่แม่แม่ย้อย